ย่างมาหาควายคือเก่าละพี่น้องเอ้ย หลังจากไปอันนั้น ทำบุญมหาสังฆทานเนาะจ้ะเนาะ ก็เลยสิย่างลงมาเบิ่งเพิ่นนี่ โอ้ ล่ามไว้เตย พี่น้อง พี่น้อง ท้องฟ้ามืดครึ้มคักเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ขี้ฝ้าไหลยาวๆ เลย ลมวูวูเลยเพื่อนๆ เลย ลมวูวู ลมแฮงแฮง มาเอาเพิ่น เคียนเพิ่นคือเก่าหั่นล่ะมา ก็ไคแน่ว่ามันบ่แดดจ้ะ มันฮ้อน มันครึ้ม บ่เห็นแสงตะเว็น โอ้ย ลมแฮงพี่น้องเพื่อนเลย พุ้น ลมพัดมาทางตะวันตก ลมแฮง โอ้ย เสียงลมดังวูวูเลยจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย คือลมแฮงแท้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งแต่ใบข้าวปลิวเลยจ้ะเด้อ พุ้นเด้อ เสียงลม เสียงลมอูกอูกอูกมาเลยพี่น้องเพื่อนๆ ลมพัดวีวีมาเลย ใส่ว่ามันครึ้มฝนบ่ตก มันครึ้มอยู่ ขอภาวนาบ่อยากให้มันตกดอกจ้ะเพื่อนๆ บ่อยากให้ตกเด้อ ฝนน่ะ ตกหลายมันก็บ่ดี ไปยากมายาก แฉะ ย่างเถิงหลายน้ำคันก็กัดตีนกัดเท้าไปละพี่น้องเอ้ย เพื่อนๆ เอ้ย นี่ล่ะ ย่างลงมาหาเจ้าเผือกคือเก่า มาบ่ทันฮอดเพิ่นดอกจ้ะนี่ คอยย่างเล่นมานำทางนี่ ทาง พู้น เพิ่นอยู่สูง เพิ่นอยู่ไกลๆ พุ้นจ้ะ เพิ่นอยู่ไกลๆ ย่างมา สิมาปล่อยเพิ่นกินหญ้าอีกล่ะ ลมก็แฮง นี่ล่ะการเป็นอันนั้นเนาะ โอ้ย ตาย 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 พี่น้องเบิ่งใบข้าว ใบข้าว พุ้น พุ้น ลมวูเลย พุ้น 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 พี่น้องเบิ่งแหน่ ใบข้าวมันปลิว พุ้น ลมพัด มันสิเป็นคือพายุเพิ่นว่าเนาะจ้ะเนาะ <laughs> คือกรมอุตุเพิ่นว่านะ ลมตะวันอันนั้นตกเฉียงใต้ เฉียงใต้เพิ่นว่าหั่น ตะวันตกเฉียงใต้เพิ่นว่า มันก็พัดจั่งซี้ล่ะพี่น้องเพื่อนๆ บ่เฮ็ดหยังดอกพี่น้องเอ้ย คันลงมาทุ่งมาท่ามาไฮ่มานาก็มาหาแต่เจ้าเผือกข่อยนี่ล่ะ เลี้ยงเพิ่นอยู่นี่ล่ะ ซ้ำมีหม่องผูกหม่องล่าม มีหม่องปล่อยเนาะจ้ะเนาะ เพื่อนๆ เนาะ พี่น้องเพื่อนๆ ทุกคน ก็อย่าว่ากันเด้อจ้าเด้อ จักสิไปถ่ายคลิปอีหยังให้พี่น้องได้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ออกจากสัตว์เลี้ยงก็ไปตึกสอดหย่อนแหก็บ่เป็น ไปหาลัดปูลัดปลานำเพิ่นก็บ่เป็น โอ้ย ได้ยินแต่เสียงบักกะดิ่งดังกริ๊งกริ๊งอยู่พี่น้องเพื่อนๆ มาบ่ทันฮอดเพิ่นดอกจ้ะ ก็สิคอยย่างมันนี่ล่ะ เพื่อนๆ ชาวครีเอเตอร์เรา มีปฏิสัมพันธ์ให้กันและกันเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งให้กัน เพื่อนเพื่อนเบิ่งเพื่อนเนาะจ้ะเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ก็บ่ได้ว่ากันเนาะจ้ะเนาะ ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ข้อยก็ฝอยยาวๆ ได้จักสิเว้าอีหยังเนาะพี่น้องเนาะ แต่พี่น้องเข้ามาให้กำลังใจก็ดีใจแล้วล่ะจ้ะเพื่อน เพื่อนทุกคนที่มาให้กำลังใจเนาะจ้ะเนาะ ผู้บ่ทันผ่านก็ขอให้ผ่านเร็วๆ เด้อจ้าเด้อ คว้าเงินในอากาศ คือเพิ่นว่าคว้ามาให้ได้จ้ะ มันอาจสิยาวไปแหน่เด้อพี่น้องเพื่อนๆ พ้อกันใหม่สิเว้าเอาสั้นๆ ให้พี่น้องได้เห็นภาพบรรยากาศนำกันส่ำนี้ล่ะจ้า บ๊ายบายจ้าเพื่อนๆ ปังๆ นะคะ